สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ คนโสดสนิทชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆ คนโสดสนิทชาวกันย์ ประจำเดือนมีนาคม 2567 นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะใช้ไพ่ tarot ออราเคิลและโหราศาสตร์ไทย ในการทำนายเป็นการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ แม่หมอเปิดไพ่บางส่วนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของพลังงานภาพรวมจาก Oracle กันก่อนเลยนะคะ ว่าคนโสดสนิทชาวกันย์เดือนมีนาคมค่ะ ความสัมพันธ์สถานการณ์ความรักของคุณเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ใบแรก <coughs> Reaching your destination นะคะ Your light is shining brightly เห็นไหมคะ เหมือนแบบว่าตอนนี้ตัวคุณเนี่ยกำลังจะถึงเส้นทางจุดหมายปลายทางของคุณแล้วนะคะ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณคาดหวังว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือการเดินทางของชีวิตของคุณ ปลายทางเนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะ คุณเห็นแสงสว่างที่มันกำลัง ปรากฏขึ้น shining นะคะ ส่องสว่าง brightly อย่างสวยงาม นะคะ ก็ให้คุณหวัง ให้คุณมี เขาเรียกมี hope นะ hopeful นะคะ มีความหวัง หลายหลายดวง ดาวหลายๆดวงค่ะ โคจรเข้าเรือนอรินะคะ ซึ่งเดือนนี้ก็ต้องบอกเลยว่ายังเป็นอีกครึ่งเดือนนึงนะคะ ที่ ใช่ ครึ่งเดือนนะคะ ที่ ไม่หรอก ทั้งเดือนแหละนะ <laughs> ดาวจะทยอยขยับออกแล้วก็เข้าไปจนหมดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนนี่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น the month of six house นะคะ six house ที่แปลว่าเรือนที่ 6 เรือนที่ 6 เนี่ยในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเรือนอริ เพราะฉะนั้นอริเนี่ยมันแปลว่าคุณจะต้องมีการแก้ไขปัญหาใช่ไหมนะคะ go outside ค่ะ ไพ่ใบต่อมา Go outside. It's time to go outside. Tune in to the powerful piece of nature wherever you are and feel at one with your habitat นะคะ เขาบอกว่าออกไปข้างนอกสิ รออะไรนะคะ ออกไปข้างนอกเลยนะคะถามว่าทำไมล่ะ ก็ทั้งราหูที่เล็งลัคนาคุณนะคะเนี่ยอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเนาะวินาศเนี่ยโคจรเข้าไปยังเรือนอริ ส่วนดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยเล็งลัคนาคุณนะคะ ดาวเกตก็โคจรมาร่วมกับราหูหัวกับตัวมาเจอกัน วันที่ 3 มีนาคม ดาวประจำตัวคุณขยับแล้วนะคะ อันที่จริงเหตุการณ์นี้น่าจะสืบเนื่องมาจาก มันสืบเนื่องมาจากช่วงกุมภาพันธ์นะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ย เปลี่ยนค่ะ ออกไปข้างนอก เปลี่ยนสถานที่หรือเดินทางนะคะ go outside พยายามปรับ energy ค่ะ เพราะอะไรหลายๆดาวหลายดวงเนี่ยโคจรเข้าเรือนอริมาเพื่อให้คุณแก้ไขปัญหา และแน่นอนหนึ่งในดาวนั้นเป็นดาวใหญ่นะคะ ดาวเสาร์เจ้าเรือนปุตตะ ลูกน้องบุตรบริวารลูกหลานภายในบ้านนะคะ หรือว่า เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปของคนโสดเนาะ ก็ต้องบอกเลยว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแล้วแหละ นะคะ บางคนอาจจะเพิ่งเปลี่ยนสถานะก็ได้ เพราะปุตตะอริเนี่ย ปุตตะนี่แปลว่ากิ๊กก็ได้ สมมติว่าตอนนี้คุณมีคนคุย ไพ่ Strength บ่งบอกเห็นไหมคะ นี่คือพลังงานตัวตนของคุณ Strength คือความเข้มแข็ง แล้วคำว่าปุตตะอริแปลว่าอะไร คนคุยอาจจะยังมี สมมติว่าคุณน่ะจะมีความสัมพันธ์เข้ามา คุณอาจจะต้อง ค่อยๆดู ค่อยๆคุยนะคะ บางคนอาจจะมีคนคุยแล้วแหละตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาก็ได้นะ คืออาจจะมีคนคุยอยู่แล้วก็ได้ Strength แปลว่ามันไม่ได้ง่ายไงคะ มันต้องใช้ความเข้มแข็ง ใช้ความกล้าหาญใช้ความอดทน ใช้ความใจดี ใช้ความเข้าใจ ดาวปุตตะของคุณน่ะคือดาวเสาร์นะคะ โคจรเป็นเกษตรในเรือนอริเนี่ย แล้วดาวเจ้าเรือนอริมาเล็งรักราหูด้วย บอกเลยนะคะ คนโสดสนิทเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะเจอคู่ แต่ถามว่าเจอแล้วมันจะราบรื่นอะไรขนาดนั้นไหม รอค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสยังอยู่ในเรือนมรณะอยู่นะคะ อยู่มานานแล้วค่ะ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนสถานะเป็นโสดมาช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงตั้งแต่ปี 66 หรือแม้กระทั่งปีนี้ก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแล้วมันจะเจอคนใหม่ไง เพราะราหูมาเล็งด้วย นึกออกไหมคะ ทีนี้ Strength ก็ยังสื่อถึงความเข้มแข็งของคุณ ที่คุณจะต้องเข้าไปเขาเรียกอะไรอะวันที่ 3 มีนาค่ะ ดาวประจำตัวคุณจะโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนินะคะ เรือนคู่ครองคนรักก็ได้มาตรฐานนิดเป็นนิดเป็นประนะคะ ประแปลว่าทำเพื่อผู้อื่น นะคะ นี่แปลว่าอ่อนกำลัง แต่ในแง่ดีมันเป็นเกณฑ์พิเศษค่ะทางโหราศาสตร์ไทยไม่ได้มีแค่ตำแหน่งนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานอุดมนรเกณฑ์จรค่ะ ดาวพระพุธคือดาวประจำตัวของคุณ และยังเป็นดาวเจ้าเรือนพัน เป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย โอเค การงานและดาวประจำตัวเป็นดาวเดียวกันในเรือนปัตตานิที่แปลว่าการร่วมทำอะไรร่วมกับผู้อื่นนะคะ เรือนปัตตานิแปลว่าผู้อื่นหรือคู่ครอง ทีนี้บอกเลยว่า Strength นั้นคุณเริ่มเข้มแข็งและบางคนอาจจะเริ่มเห็นอย่างที่บอกว่ากำลังจะถึงจุดหมายปลายทางและเริ่มที่จะขยับอะไรได้มากขึ้น เริ่มที่จะเห็นทิศทางหรือ planning ลัคนาราศีกันย์คนโสดสนิทคุณคือ planning keyword ของคุณคือการวางแผนคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ เพราะคุณคือไพ่ Hermit ไพ่ฤาษีถนัดคิดวิเคราะห์วางแผน เพราะฉะนั้นมี planning แล้วแหละนะคะในใจนะคะ และเชื่อว่าคุณจะเห็นจะพาตัวเองเดินทางไปยัง จุดหมายปลายทางของคุณได้ในไม่ช้านะคะ โอเค Strength คุณอาจจะเจอกับความสัมพันธ์นะคะ ในเดือนนี้ได้ด้วย และแน่นอนค่ะว่ามันไม่ง่ายอย่างที่บอก แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้เลย แต่เราจะไปดูกันนะคะในคลิป เดี๋ยวไปขยายความกัน เราไปดูก่อนว่าในอดีตคุณไปเจออะไรมาบ้าง มี Emperor ค่ะ มีเด็กถือไม้ มี 5 ถ้วย แล้วก็มี 7 เหรียญ คุณไปเจอความสัมพันธ์ที่คนรักของคุณเนี่ย มันเหมือนมีคนในคนนึงอาจจะเอาแต่ใจเนาะ Seven of Pentacles อีกคนนึงก็เรื่อยๆ นิ่งๆอ่ะอดทน อีกคนนึงก็อาจจะชอบจู้จี้จุกจิกหรือชอบบงการก็ได้นะคะ คนรักของคุณ อาจจะเป็นคนชอบบงการไหมชอบสั่งไหม อาจจะเป็นเพราะว่าความรักหรือความหึงหวงก็ได้นะคะส่วนอีกคนนึงก็เรื่อยๆอ่ะหรือประมาณนี้เนาะนะคะ ความสัมพันธ์มันเรื่อยๆอ่ะบางคนอาจจะแบบ เนี่ยมีไพ่5ถ้วยด้วยเรื่องอะไรเอ่ยขยายซิ ขอขยาย5ถ้วยหน่อยค่ะ ดู energy ดูมัน ไม่ค่อยหวือหวาจังเลย พันธุ แม่หมอมองว่าในอดีตเนี่ยความสัมพันธ์มันนิ่งอ่ะมันเรื่อยมันต้องการพื้นที่ต้องการอิสระต่างคนต่างรักอิสระแม่หมอมองแบบนี้ถ้าคุณแต่งงานหรือเป็นแฟนกันก็ตามเหมือนต่างคนต่างมีความเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วก็รักอิสระบางคนไปเจอความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ มีความแบบ ไม่ต้องการ commitment ไม่อยากมี commitment ไม่อยากมีพันธะอันนี้บางคู่บางคนถ้าเป็นแบบยังไม่มีสถานะแต่ถ้ามีสถานะแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างมีความเป็นตัวของตัวเองสูงค่ะมีอิสระรักอิสระด้วยกันทั้งคู่ก็เลยอาจจะแบบ เลือกที่จะ มันทำให้คิดมากอ่ะ หรืออาจจะมีรักซ้อนเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์ต้องจบลงไปอ่ะ ทีนี้มาดูกันว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มีไพ่คิงถือถ้วย มีไพ่ The Emperor ค่ะ มี7ดาบ มี Justice ค่ะ แล้วก็มี The Empress ไพ่ดีอยู่นะคะ ไพ่ Emperor ก็ยังคงมาเลย ด้วยความที่ดาวประจำตัวคู่ครองคนรักของคุณคือดาวพฤหัสบดีค่ะ ตอนนี้เขาโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ แต่เป็นราชาโชค เพราะเขาอยู่บ้านของดาวอังคาร ทีนี้ดาวเข้าบ้านไหนจะมีนิสัยเปลี่ยนคล้ายๆบ้านนั้น นึกออกไหมคะ ทีนี้เขาเข้าบ้านดาวอังคาร energy นี้เลย Emperor จะค่อนข้างหัวร้อน จากเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนไม่ค่อยหัวร้อนก็ได้นะ อาจจะแบบ ปีที่แล้วก็อยู่ดีก็หัวร้อนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ หงุดหงิดง่าย หรือว่า self focus นะคะ ประมาณนี้เป็นไปได้ เพราะว่า Emperor เขาจะ self focus นะคะ ทีนี้ข้อดีของเขาคือ initiative เขาจะเป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก เพราะฉะนั้นพลังงานมาแบบนี้คนคนนี้มีโอกาสนะคะที่ จะเป็นมีความเป็นผู้นำสูงนะคะ แล้วก็ บทจะใจดีก็ใจดีนะคะ บทจะใจร้อนก็ใจร้อนนะคะ บทจะลุยก็ลุย แต่คนคนนี้ค่อนข้างมีความชัดเจนในตัวเองสูงนะคะ ช่วงนี้เนาะ เขาอาจจะเพิ่งไปเจอความรักที่ไม่สมหวังมาก็ได้นะคะ เจ็ดดาบ ไปส่องไปสืบไปเจอ อะไรบางอย่างที่ไม่อยากจะเห็น ถ้าเขามีแฟนอยู่ในอดีตอาจจะไปส่องว่า มีบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ Justice มันต้องการความชัดเจนนะคือเขาค่อนข้างรักความยุติธรรมนะคะไพ่ Justice ขึ้นมา ชอบความสัมพันธ์ที่มัน win-win fair fair นะคะ อาจจะไม่ต้องเป็น win-win fair fair ในเงื่อนไขที่มันไม่ต้องการอะไรที่มันแบบ สมมุติถ้าเขาอยู่ใน stage ที่ต้องการ open relationship เขาก็จะให้คุณ open อย่างเงี้ยยกตัวอย่าง หรือว่าเขาต้องการแบบ friend with benefit อาจจะต้องเราก็อาจจะต้องแบบโอเค คือบอกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ ประมาณเนี้ยคือ หรือว่าต้องการความชัดเจนเขาก็จะแสดงจุดยืนของเขาว่าตอนเนี้ยเขาต้องการความสัมพันธ์ในรูปแบบไหน ไพ่ Empress เป็นคนใจดีนะคะ คนคนนี้ใจดีใจกว้างค่ะ ดาวพฤหัสเนี่ยแบบราศีมีนเนี่ยใจดีอยู่แล้วค่ะ เป็นเรือนที่เกี่ยวกับ spiritual จิตวิญญาณ The Empress เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่น เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีเสน่ห์มากๆในช่วงระยะเวลานี้ โดยเฉพาะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลได้ด้วยนะคะ เป็นคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ค่ะ หรือคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวแล้ว หรือคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศก็ได้ หรือเป็นชาวต่างชาติเนาะนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ต่างภาษาต่างวัฒนธรรม เรามาดูกันนะคะ ถ้าเขาเข้ามาเขาจะ take action ยังไงบ้าง energy ของไพ่ในเดือนนี้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าในความดีเนี่ยมันก็จะมี energy ผสมของความชัดเจนในตัวเอง คือเขาจะค่อนข้างมีความชัดเจนในตัวเองอะค่ะ ชิ่งที่2เนี่ย ตอนนี้เขามีดาวราหูทับลักษณ์ ดาวพระเกตุทับลักษณ์ มีดาวอาทิตย์ทับลักษณ์นะคะ และเดี๋ยวที่3ก็คือคุณทับลักษณ์เขา โอเค ตัวเขาไปไหนไปหาเงินนะคะ ชิ่ง2คือเดินทางหาเงินนะคะ เขาอยู่ต่างประเทศนะคะ หรือไม่คุณอาจจะเจอเขาจากโลกออนไลน์ได้นะคะ เพราะว่าดาวที่ของคุณเนี่ยคือดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศมันคือต่างประเทศหรือโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งจะโคจรเนี่ยเข้าไป ในเรือนปัตตานีเนี่ยวันที่ 14 มีนาคมนะคะ ถ้าเขาเข้ามาเขาจะ take action ยังไงบ้าง เรามองเห็นถึงไพ่5ดาบไพ่10ดาบ เอาล่ะเขาอาจจะเคยถูกแทงข้างหลังมา เพราะฉะนั้นเรื่องของการพูดคุยมันยังเป็นเรื่องของการคุยไปเรื่อยๆค่ะ Hangman เด็กถือเหรียญ มีไพ่5ดาบ เพราะว่าดาวพุธคือคุณใช่ไหม ไปเจอราหูคู่วิวาทในเรือนปัตตานีที่แปลว่าคู่ของคนรัก เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้น where it happens เรือนปัตตานีใช่ไหมคะ48 คู่ทะเลาะ เห็นไหม ราหู เกตกระตุ้น เกตคือผู้ใหญ่ คืออะไรเก่าๆนะคะ ซึ่ง วินาศแปลว่าปุบปับฉับพลันคาดไม่ถึง อยู่ดีๆคุยแล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ คำว่าวินาศ นะคะ แสดงว่ามันเป็นช่วงที่ถ้าคุณเจอกันช่วงต้นเดือน ครึ่งเดือนแรกคุยกันเรื่อยๆ คุยกันไปเรื่อยๆ ดาวโยกถึงกัน ดาวเบียนกัน โอเค คุยกันไปเรื่อยๆ พอครึ่งเดือนหลังปุ๊บอาทิตย์เข้าไป ถ้าไม่ได้อยู่ดีๆทะเลาะนะ ก็คืออยู่ดีก็ไม่คุย นะคะ เพราะ5ดาบเนี่ยมันจะมีคำพูดอะไรบางอย่าง เพราะว่าดาวพุธเราเข้าตำแหน่งนี้แม่หมอถึงบอกว่าให้พูดน้อยๆนะคะ คนโสดสนิทชาวมีน ดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเป็นประเป็นนิด ประกับนิดเนี่ยในราศีมีนเนี่ยให้พูดแค่สิ่งที่ควรจะพูด ให้เราแบบประหยัดคำพูดนะคะ เพื่อนๆ แม่หมอเนี่ยไม่ได้เตือนแค่ชาวลัคนาราศีมีน ขอโทษค่ะ ชาวลัคนาราศีกันนะ แม่หมอเตือนทุกลัคนาราศี โหรบางท่าน ออกเตือนแล้วนะคะ ว่าเดือนมีนาเนี่ยพุธราหูคู่วิวาทดาวพระเกตเนี่ยหัวกับตัวลงกันมันค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลนะคะ ดาวค่อนข้างส่งกำลังสูง คู่วิวาทอะนึกออกไหมคะ ของเราเนี่ยมันค่อนข้าง specific เพราะว่าดาวพุธมันคือตัวเรา และมันเกิดในเรือนคู่ครองหรือคนอื่นค่ะ others หุ้นส่วนเพศตรงข้ามได้ทั้งหมด นึกภาพออกไหมคะ5ดาบเนี่ยมันคือเรื่องอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ มันอาจจะไม่แบบคุณอย่าเพิ่งตกใจ มันอาจจะเป็นเรื่องแบบattitude มุมมองที่แตกต่างกันไหม เวลาคุยเนี่ยอาจจะมี ความคิดไอเดียอะไรที่มันแตกต่างกัน นึกออกไหมคะ มันแบบอาจจะมี ไลฟ์สไตล์ที่มันแตกต่างกัน10ดาบ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วย2เขาอาจจะเพิ่งจบเขาเพิ่งเจ็บเขาถูกแทงข้างหลังถูกหักหลังมาอย่างเงี้ยค่ะหมอเลยมองว่าตัวเขาเนี่ยโฟกัสเรื่องเงินเห็นไหม ที่บอกว่าดาวประจำตัวเขาเข้าเรือน2เนาะ เรือนการเงินอะ และการเงินเขาเนี่ยชิ่ง2เป็นมหาอุดด้วยในเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นโอ้โหถ้าไม่ใช่เป็นการถ้าคนนี้ไม่ได้อยู่ต่างประเทศเขานั่งเทรดอยู่ที่บ้านเขานั่งเทรดหุ้น เขานั่งเทรด forex อะไรอย่างนี้ค่ะนึกออกไหม เขานั่งเทรด something อะนะวินาศเนี่ยดาวการเงินเยอะๆแม่หมอมีเพื่อนลัคนามีนนะคะนั่งเทรดทุกวันเลย และเงินเนี่ยโอ้โห flow มาก แต่เขาเนี่ยฝึก เขาเรียกเหมือนชั่วโมงบินเนาะถ้าเราจะเปรียบเทียบเหมือนเป็นชั่วโมงบินเขาฝึกมา2ปีแล้ว นะคะเขาพยายาม ที่จะหาอาชีพเสริมจริงๆเขามีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วแต่เขาเรียนเขาไปเรียนนะคะโรงเรียนเทรดทองมันเทรด forex แล้วก็เทรดทองเทรดอะไรเงี้ยค่ะเทรดทั้งหลายเนี่ยแล้วตอนนี้นางก็เทรดไม่หยุดอะแล้วเขาได้บวกมาเยอะด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้คือแชร์ให้ฟังถ้าไม่ได้ไปต่างประเทศเนาะส่วนอีกคู่หนึ่งคือเขาไปต่างประเทศเลยค่ะ นะคะ รุ่นพี่อีกท่านหนึ่งเนี่ยลัคนากันเนี่ยแล้วก็ลูกดวงหรือรุ่นพี่ที่รู้จักนะคะส่วนใหญ่ตอนนี้ลัคนากันอยู่ที่ต่างประเทศ4คน <laughs> นะคะสำหรับคนโสดนะนู่นนะคะฮาบิบี้ไปอยู่ตะวันออกกลางเลยค่ะแล้ว <laughs> ก็ตะวันออกกลางเกาหลียกตัวอย่างนะ แชร์ให้ฟังนะคะ แต่บางคนที่ยังอยู่ไทยเนี่ยคือ planning ที่จะ move location ย้ายจังหวัดย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ย้ายที่ทำงานย้ายบ้านนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งนั่นแหละค่ะ ดาวพฤหัสดาวคู่ครองของคุณเนี่ยอยู่ในเรือนที่บอกว่าเป็นดาวของ Emperor ใช่ไหม เขาจะค่อนข้างหัวร้อนจากปกติเขาเป็นคนธาตุน้ำนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอเขาในช่วงนี้ คนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่าย นะคะ ดาวประจำตัวเข้าเรือนมรณะคือหงุดหงิดง่ายมันจะหงุดหงิดง่ายเอาใจใครไม่เป็นไม่ค่อยเอาใจใครสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ ด้วยความเครียดด้วยความอะไรราหูทับเขาใดๆมันทำให้เขาคิดมากด้วยนะคะเนาะแล้วก็ มันจะทำให้เขาแบบแฮงแมนอย่างเงี้ย เราเลยมองว่า ในเดือนนี้นะคะหากเพื่อนๆเนี่ยกำลังตามหาความสัมพันธ์ที่แบบ คุณไม่ได้คาดหวัง คุณไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องมีแบบ long term relationship คุณไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะต้องแต่งงานในปีนี้ปีหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์นี้ตอบโจทย์ คนคนนี้มีโอกาสเป็นคนเก่าๆเนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่สูงอายุอายุห่างจากคุณนะคะ แบบเป็นผู้ใหญ่กว่าเราเลยอะห่างจากเราแบบ5ปี10ปีขึ้นไปเลยเงี้ยค่ะ บวกลบเนาะ10ปีขึ้นไปเนี่ยบวกลบอะไรเงี้ย หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่มั่นคง นะคะ หรือแบบเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็จะแบบ อยู่ในวงการมานานแล้วค่ะ ประมาณเนี้ย เป็นตัวแม่ค่ะ เป็นตัวแม่ เป็นตัวพ่ออะไรเงี้ย ตัวมัม ของวงการแล้วอ่ะ เป็นถ้าเป็นแบบ บริษัทนะ ก็จะเป็นแบบ ผู้บริหาร ผู้จัดการ COO CEO หรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการเลยก็ได้ เมื่อมีเขาก็จะเป็นเจ้าของกิจการนะส่วนใหญ่ นะคะ มีนี่เขาคือเรือนปัตนิของคุณนะแม่หมอเลยเรียกมีนคือคนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็มีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ มีนนี่นะคะแฮงแมนเห็นไหมคิดเยอะคิดมากเนี่ยคือไพ่ของเขาเนาะ แต่เขามี wisdom นะเขาจะต้องแก้ปัญหาเขาไม่ได้กลัวอะไรค่ะแฮงแมนเนี่ยแค่คิดมากแต่ว่าเขาไม่ได้กลัวเพราะเขามีเห็นไหมคะวงกลมสีเหลืองคือ wisdom แปลว่าตอนนี้เขากำลังพาตัวเองออกมาจากปัญหาบางสิ่งบางอย่างด้วยแหละ เราเชื่อว่าหากคนคนนี้เข้ามานะคะ เขาจะเป็นที่ปรึกษาคุณได้ในเรื่องของการเงิน ต้องพูดว่าการเงิน นะคะไพ่เงินขึ้น คุณอาจจะเจอเขาจากการที่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คุณอาจจะเจอเขาในคลับในชมรมนี้ก็ได้ เช่น ชมรมเทรดหุ้น ยกตัวอย่างนะคะ ชมรมเทรดหุ้น ชมรมเทรดต่างๆทั้งหลาย หรือการค้า หรืองานสาย จิตวิญญาณนะคะ งาน healing ทั้งหลาย นักจิตวิทยาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ดูว่า energy ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะ เดือนนี้แม่หมอมองนะคะว่าถ้าคุยไปเรื่อยๆอ่ะคุยบ้างไม่คุยบ้างเนี่ยอันนี้น่าจะดีนะคะสมมติเราเจอเราชอบอ่ะแต่ว่าเรายังรู้สึกว่าเวลาคุยแล้วมันไม่คลิกกันจังเลยอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะ ถ้าแบบคุยแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคลิกเลย attitude ไม่ค่อยตรงกันเลยอย่างเงี้ย5ดาบเห็นไหม แล้วก็แบบ อาจจะต้องรอจังหวะให้ช่วงดาวคู่ศัตรูตรงนี้เขาขยับออกก่อนนะคะทีนี้ หากเพื่อนๆกำลังตามหาความสัมพันธ์ที่คุณไม่รีบเลยแล้วคุณไปโฟกัสเรื่องอื่นในการแก้ไขปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องการเงินเรื่องบุตรบริวารลูกน้องถ้าคนที่เป็นเจ้าของกิจการและมีลูกน้องลูกจ้างเนาะบริวารอะไรพวกนี้ที่คุณจะต้องดูแลนะคะ หรือแม้กระทั่งว่า น้องหมาน้องแมวก็ได้นะคะบางคนเลี้ยงน้องหมาน้องแมวตรงเนี้ยมันจะวุ่นวุ่นยุ่งยุ่งอะตรงเนี้ยเรื่องเดือนเนี้ยนะคะคุณก็ไปโฟกัสตรงนั้นแม่หมอว่าความสัมพันธ์นี้ตอบโจทย์อะคุยบ้างไม่คุยบ้างค่อยๆดูกันไปนะคะ รอในช่วงจังหวะอะไรรู้ไหมหลัง30เมษาแม่หมออัดคลิปวันนี้28กุมภา อีก2เดือนค่ะวันที่1พฤษภาเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรออกจากเรือนมรณะและที่นี่ชีวิตพลิกเลยนะ หน้ามือเป็นหลังมือเลย นะคะ อีก2เดือนนะคะดาวประจำตัวของคุณอ่ะไปดูพลังงานเอาคำกันค่ะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรเป็นอุดมนรเกณฑ์ จรนะคะในตั้งแต่วันที่3Wheel of Fortune มาเลยค่ะเห็นไหมเปลี่ยนแปลงค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน Wheel of Fortune แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นจากใคร การพูดคุยการสื่อสาร8ไม้ สดสวยและรวยมากยังมีความสุขกับชีวิตโสดอยู่หรือไม่ <laughs> โอ้ยดีจังเลยไพ่ ขึ้นดีมากเลยอ่ะนะคะไพ่ขึ้นดีมากเลยเพื่อนๆ ดีใจกับเพื่อนๆชาวกันดูสิมีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลย เพราะอะไรรู้ไหมดาวการเงินของคุณเนี่ยเข้าเรือนอริก็จริงแต่มันได้ตำแหน่ง อุจจาวิราชเดือนเมษามหาอุดเล็งลัคนาไม่รู้ว่าจะปังเดือนนี้จะปังเดือนไหนเตรียมพร้อมเลยค่ะในเรื่องของการรับทรัพย์รับโชค Wheel of Fortune แน่นอนก่อนที่มันจะมีการเปลี่ยนมันต้องมีการส่งเรื่องมาก่อนนึกภาพออกไหมไม่งั้นมันจะไม่มีเชงค่ะถ้าไม่มีเรื่องราวเกิดขึ้น in fact นะคะ ถูกต้องไหมคะ Go outside เห็นไหมเพราะว่าคุณเริ่มเห็นแสงสว่างแล้วแต่ว่าคนที่จะเปลี่ยนคือใครตัวคุณ เพราะดาวพุธใช้พลังงานเวลาแม่หมอจะแนะนำนะคะแม่หมอจะดูว่า ดาวอะไรในเดือนนั้น ที่พิเศษที่สุดได้ตำแหน่งดีที่สุด คือดาวที่จะช่วยแก้ปัญหาซึ่งเดือนมีนาคมคือตัวของคุณนะคะคนโสดสนิทชาวกัน ตัวของคุณที่อยู่ในเรือนปัตตนิและเป็นประเป็นนิเป็นอุดมนรเกณฑ์จรบ่งบอกถึงการสื่อสาร ชาวกันเป็นคนที่มีความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการสื่อสารที่ พูดเข้าประเด็นการพูดคุยการเจรจามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปทิศทางที่ดีขึ้น มีโอกาสนะคะวันที่15 มีนาคมหลังอาทิตย์ยกเนาะ14 มีนา15 มีนาดาวอังคารยกเข้าเรือนอรินะคะดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนสหัชชะเพื่อนฝูงสังคมรวมถึงดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย มันจะไปอยู่ในเรือนอริเนาะ ไปเจอกับดาวเสาร์เจ้าเรือนปุตตะ ไปเจอกับดาวศุกร์ เจ้าเรือนการเงิน และสุภะ เอาล่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยการ อาจจะต้องใช้เงินนิดนึงเนี่ยเพราะแม่หมอเปิดไพ่เงินโอเคข้อดีนะคะมีเงินให้ใช้ ใช้ไปเถอะดีกว่าไม่มีแล้วเราต้องไปยืมใครนึกออกไหม เพราะว่าการเงินเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วมันเริ่มปังอะค่ะ เห็นไหม ชาวกันคนโสดสนิทบางคนอาจจะยังมีความสุขกับชีวิตโสดอยู่อะ หรือบางคนอาจจะยุ่งวุ่นจนกระทั่งว่าเราไม่มีเวลาที่เราจะมาแบบ เขาเรียกอะไรนะ ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักมากเกินไป ขนาดนั้น นึกออกไหมคะ Chariot การเดินทางค่ะบางคนมีแพลนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศเดินทางออกไปพบเจอสิ่งใหม่ๆและ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับบ่งบอกว่าการเดินทางของคุณจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทิศทางที่ดีขึ้น ขอให้คุณเชื่อมั่น ให้คุณเชื่อมั่นให้คุณอย่าลังเลที่คุณจะตัดสินใจพูดเจรจาพูดคุยนะคะด้วยเหตุผล เข้าประเด็นนะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีการเดินทางไป เคลียร์อะไรบางอย่างนะแม่หมอมองไพ่เหรียญขึ้นอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องของการเคลียร์หนี้เคลียร์สินไหมการเจรจาเรื่องเกี่ยวกับการเงินบางสิ่งบางอย่างนี่แหละธุรกรรมทางการเงินนะคะ เพราะว่าอริมันคือหนี้ไง ถ้าไม่ใช่เรื่องสุขภาพนะคะเพื่อนๆชาวคนโสดลัคนาราศีกันถ้าไม่ใช่เรื่องสุขภาพเจ้าเรือนอริที่เล็งรักคุณเนี่ยราหูเนี่ยเขาคือ หนี้เนาะ แต่ถ้าไม่ใช่หนี้สินคือสุขภาพนั่นเองมีโอกาสที่คุณจะไปทำถ้าเป็นเรื่องหนี้สินคุณมีโอกาสเดินทางไปเพื่อทำการเจรจาเซ็นตกลงข้อบังคับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะก็ให้ละเอียดรอบคอบนะคะ 2ถ้าไม่ใช่เรื่องของการเงินเนาะมันก็เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะอริคือสุขภาพ หรือ การงานอริคืองานคือ service นะคะคืองานที่ทำทุกวันงานเข้างานเยอะงานยุ่ง นะคะแต่ว่า บางคนนะคะก็ เนี่ยเพราะมันเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยไงกัมมะตนุกัมมะปัตตนิเนี่ยบางคนอาจจะร่วมแบบเขาเรียกอะไรนะ เซ็นสัญญา เปลี่ยนงานไหม นะคะบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานก็ได้นะแต่มันเป็นทิศทางที่ดีไงเพราะว่าดาวมันได้ตำแหน่งดีอะค่ะ The Sun เนี่ยคือดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศของคุณนะคะและเป็นคู่เอกสารสัญญาแม่หมอเลยมองว่าเดือนนี้ช่วงกลางเดือนเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะได้มีการเซ็นเอกสารสัญญาทำบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายงานย้ายบ้านเช่าบ้านย้ายที่ทำงานเซ็นคอนแทคอะไรพวกนี้นะคะ ให้ รอบคอบละเอียดรัดกุม อ่านให้ถี่ถ้วน นะคะ มันก็จะส่งอิทธิพลให้คุณเพราะคุณน่ะ ตัวคุณเนี่ยคือ ดาวที่พิเศษที่สุดในเดือนมีนาคม ให้ใช้เสน่ห์ในตัวของคุณให้ใช้คำพูดนะคะพูดดีๆนะคะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ และแก้ไขปัญหาทุกอย่างและได้รับความเป็นราชาโชคของเรือนปัตตานิในเรือนมรณะแม่หมอมองนะคะว่าในเดือนนี้เรื่องของความสัมพันธ์เรารู้สึกว่าคุณโอเคคุณมีโอกาสคุยนะแต่ว่าคุณอาจจะยังมีความสุขกับชีวิตโสดไหม เนาะสุดสวยและรวยมาก พฤหัสในเรือน8บางคนอาจจะมีคนเก่าๆนะคะเนี่ยถ้าไม่ใช่อายุมากเนาะคนคนนี้ ถ้าไม่ใช่เป็นคนอายุมากกว่าเราอะแบบสูงอายุแบบว่าเขาเรียกอะไรรักต่างวัยอะค่ะก็อาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้ นะคะที่เราจะเจอนะคะแต่ว่าน่าจะเป็นช่วงของการพูดคุยกันมากกว่าค่ะในช่วงเดือนนี้เนาะแล้วก็เคลียร์ปัญหาส่วนตัวของตัวเราซะมากกว่าในเดือนนี้นะคะประมาณนี้นะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวคนโสดชาวลัคนาราศี กันย์ทุกคนเลยนะคะชายอดเดินทางเห็นไหมคะเดินทางไพ่ใบนี้ไพ่แห่งการเดินทางค่ะไพ่แห่งการเดินทาง เพื่อเปลี่ยนแปลงนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเอาล่ะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะหากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความไม่ดีต่อใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะนี่คือการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะหากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กันด้วยนะคะท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ดีมาได้เลยค่ะรายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ